สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนพระอาจารย์ศรีมหาวีโรอำเภอวาปีปทุม จำนวนสมาชิกห้องสมุด สมาชิกใหม่ สามสิบเก้า คน บริการยืมคืน จำนวน สามสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด โดยจัดกิจกรรมการทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่และแนะนำมุมหนังสือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษา แปดสิบสอง คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน จำนวนผู้รับบริการ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม เก้าร้อยสิบแปด คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่จำนวนสองครั้ง ณ โรงเรียนหนองคูม่วงตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุม โดยจัดกิจกรรมการทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่และเกมถ่ายภาพปริศนา หกสิบห้า คน บ้านหนังสือชุมชนสกรระดับตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จำนวนผู้รับบริการ เก้าสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หกสิบแปด คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การหมุนเวียนสื่อ สามสิบ ครั้ง การประชาสัมพันธ์ สามสิบ ครั้ง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย บรรณารักษ์เป็นกรรมการออกข้อสอบสารานุกรมไทยเพื่อใช้ในการแข่งขันทางวิชาการนักศึกษาสกรที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม บรรณารักษ์ห้องสมุดจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดโดยจัดกิจกรรมการอ่านสร้างอาชีพพินสูตรดอกไม้จากผ้า ณ ห้องสมุดประชาชนพระอาจารย์ศรีมหาวีโร อำเภอวาปีปทุม บรรณารักษ์ห้องสมุดเข้าร่วมโครงการสกรอีสานเกมครั้งที่ แปด ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร บรรณารักษ์ร่วมเป็นคณะดำเนินงานโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด กลุ่มร้อยแก่นสารสินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่น บรรณารักษ์จัดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ สี่สิบห้า คน โดยมีนายโชคชัยนันตลาด นายอำเภอวาปีปทุมเป็นประธานในพิธีเปิดณห้องสมุดประชาชน พระอาจารย์ศรีมหาวีโร อำเภอวาปีปทุม บรรณารักษ์รับบริจาคหนังสือจากนายชาญชัยชาวพงษ์จำนวน สามสิบสาม เล่ม เพื่อนำไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ต่อไป บรรณารักษ์นิเทศติดตามการดำเนินการจัดกิจกรรม การศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ สาม ชั่วโมง วิชาการทำแซนด์วิชเพื่อสุขภาพ ณ บ้านแคนหมู่ที่ สิบห้า และบ้านโคกช้างหมู่ สิบเอ็ด ตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย